สวัสดีครับผมศักดิ์จากช่องสวนผักพ่อครัวครับซึ่งวันนี้จะพามาดูวิธีการปรุงดิน เป็นสูตรปรุงดินที่จะปลูกให้บอนออกมาใบกัดสีงามแบบนี้ครับ ดูใบบอนสูตรดินที่ผมปรุงนะครับใบออกมาสวยงามมากครับแต่ละต้นกัดสีใบสวยสดนะครับ ซึ่งดินสูตรนี้ผมจะมาแนะนำครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างเราก็ใช้ดินปลูกทั่วไปเลยครับ ดินปลูกทั่วไปที่ผมใช้ก็จะเป็น1ส่วน เมื่อใช้ดินปลูก1ส่วนผมจะใช้ใบก้ามปูแห้งครับ ใบก้ามปูแห้งอีก2ส่วนนะครับ แล้วก็ใบมะขามแห้งอีก1ส่วนครับ จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เราก็จะทำการรดราดด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับอันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำ5 ลิตรที่ผมใช้ครับ ก็จะใส่จุลินทรีย์ลงไป กะเอานะครับประมาณสัก10 ฝาก็ได้ครับ จากนั้นให้เราราดลงไปพอหมาดๆครับ อย่าลืมใส่ถุงมือนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกลิ่นแรงมากครับ ดินสูตรนี้ไม่ต้องหมักทิ้งไว้ครับสามารถใช้ได้เลยเพราะว่าเป็นใบก้ามปูที่ย่อยสลายแล้วก็ใบมะขามที่ย่อยสลายแล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่หาใบก้ามปูยังมีความสดใบมะขามที่ยังสดยังเขียวอยู่ครับแนะนำให้ราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณสัก15 วันเป็นอย่างต่ำครับ ถ้าเป็นใบไม้ที่ยังสดเมื่อเราหมักแบบนี้แล้วให้เราใส่กระสอบปิดทิ้งไว้ประมาณ15 วันครับแต่ถ้าเป็นใบไม้แห้งใบไม้ที่ย่อยสลายแล้วก็ใช้ได้เลย ซึ่งผมจะทำการเปลี่ยนกระถางให้ดูครับ อันนี้ก็เป็นต้นที่ผมซื้อมาเห็นไหมครับเป็นดินทั่วไปเลยนะครับเป็นดินที่ไม่ได้ผสมใบก้ามปูหรือว่าใบไม้อะไรเลยครับ ผมก็จะแกะดินออกบางส่วนครับ ที่ก้นกระถางผมรองด้วยใบก้ามปูครับ แล้วก็ใส่ต้นบอนที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลย สำหรับการปรุงดินสำหรับปลูกบอนสีก็เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆ เป็นสูตรพื้นฐานเลยครับ ใช้ดินไม่กี่อย่าง ใช้ส่วนผสมไม่กี่อย่างก็สามารถที่จะปลูกบอนออกมาใบสวยงามแบบนี้ ใบกัดสีชัดๆแบบนี้ได้เลยครับ หลังจากคลิปการปรุงดินปลูกบอน ผมก็จะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคลิปการทำน้ำหมัก การใช้น้ำหมักในการฉีดพ่นใบบอน ฉีดทั้งใบ ลำต้น และก็ตรงดินนะครับ ซึ่งการฉีดพ่นนี้ก็จะทำให้ใบบอนกัดสีเพิ่มขึ้น สีสวย สีสด และก็ต้นโตครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ เพจและช่อง YouTube สวนผักพ่อครัว เพื่อไม่พลาดคลิปดี คลิปมีสาระมีประโยชน์ที่ผมจะลง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ